นะครับผม
เดี๋ยวใส่เมสก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ
อ่า โอ้ย ข่อยได้ยินอันหนึงไหม
ฮะ
ข่อยได้ยินอันหนึงข่อยรถ
อืม
ข่อยรถเป็นเป็นแบบคนคิงลุกแหมยาบยาบๆแหม
อะไรอะไร
อันข่อยได้ยินแต่เพลงอันละครน่ะแหมสิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นนี่แหมข่อยจะได้ยินจังซั่นแหม
โอ้
วันนี้รถข่อยได้ยินว่าสิบล้านสามแสนมานี่แหม <laughs> เอ้าอีหยังสิบล้านสามแสน FC FC โทรมาหาว่าสิบล้านสามแสนมานี่แหม่
อะไรคือสิบล้านสามแสน
เอาข่อยก็บ่ฮู้จัก โอ้ย ซุปเจ้าไปซื้ออีหยังมามื้อนี้นั่น ไปซื้อของข้อยก็นั่งท่าเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะนั่งท่าเบิ่งอ๋อสิบล้านสามแสนเขาเพิ่มจากห้าล้าน มาเป็นสิบล้านสามแสนเกี่ยวกับคดีนี่แหละครับ อืมข่อยบอกจังซี่เขาสิคิวข่อยบ่ฮะ
บ่ดอกต้องใส่น้ำหอมเอา
น้ำแห้งบ่อาบสองมือเด้อ่าข่อยสิบอกให้
บ่เป็นหยังไม่ไผมาดมดอก
คันสิหิวก็หิว
อืมบ่มี
สิบ สิบล้านสามแสน
มันเรียกได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะหยัง เอาข่อยกันยังอันคิดอยู่ได้ว่าสิบล้านสามแสนเอาจังไดมาเรียกที่แรกเอาคือเป็นคือเป็นแบบว่า ไปนอนคิดหลายเทื่อที่แรกว่าห้าล้าน
เขาเป็นนักธุรกิจใหญ่เหรอ
คิดไปคิดมาคิดไปคิดมา มันมีอันหนึงขึ้นมาบัดเนี่ย มนต์โอมมาซั่นว่า มันมีมนต์โอมขึ้นมาอะเนาะขึ้นมาบัดเนี่ย โอ้
อ๋อ
บาดเนี่ยมันเกิดหยังบัดเนี่ย มันเกิดเฮ้อมีเงินตีสูเอาจังซี่ซะไปจากหาล้านมันเป็น10ล้าน3แสนเอ้าเว้ย
เขาเอาอะไรมา มาเรียกร้องว่าเขาจะต้องเรียกได้เท่านั้นน่ะ
เอ้า คือคดีเนี่ยมันเป็นคดีจั่งใดก่อคืออยากเอิ้นเท่าใดก็เอิ้น
เออ
มื้อดีคืนดีไปนอนหลับฝันดีเห็น อยากมาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ก็ได้โอ้ข้อยก็เลยเงินนำงงข้อยงง
อ๋อ
นะครับผม มันก็
เขาเป็น
ธรรมดาธรรมดาคนปึกอย่างเราก็ต้องงงข้อยเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวข้อยก็งงอยู่เดะแต่มีคำพูดคำพูดหนึ่งเขาว่าจั่งซั้นเขาว่า เขาว่า เป็นไดเป็นไดเขาว่าเดะนอนหลับบ่ล่ะนอนหลับบ่ล่ะผู้ลางคนน่ะอยู่ข้างหลังอะนอนหลับบ่ล่ะเขาว่า
ฮะ
<laughs> เขาเอิ้นไปสิสิบล้านสามแสนน่ะนอนหลับบ่เจ้าอะเขาว่า
อ๋อ
นอนไม่หลับแน่นอนว่าซั่นว่า
เอาตะ
เขาถามว่า
เออเขาถามว่า
เนี่ยนอนบ่รับ
ป้า
อันลุงป้าสินอนหลับบ่ว่าซั่นว่า
อ๋อ เอ้าจับกล่องมาบาดนี้โอ
เออ
ป้า
้ยบาดนี้มันจับกล่องทำไมอะ
ป้านอนหลับบ่
ฮะ
เออ
ป้านอนหลับไหม
เออ
อันบ่ป้านั้นบ่ค่อยรับดอก แต่แต่ว่ากันนอน อันโทรศัพท์ข้ามือสุคืนสุคืนตัดคลิป
เออถ่ายคลิป
ตัด
อ๋อ
เนาะ
คลิปร้อยรับบ่ฮู้เมื่อ
อันตาโกนนี่น่ะบ่แม่นนอนบ่หลับบ่บ่ได้นอนมา
ฮะ บ่แม่นโอ้ยขายครีม <laughs> ตอบไลน์ลูกค้า
อืม
อ๋อ
ตอบไลน์ลูกค้าก็เลยอั่นบ่ได้สนใจอิหยังผู้ใดน่ะแต่มาเว้าให้ฟังมื้อนี้ไปซื้อ ไปซื้อตาสั่ง
อ
ตาสั่งมาสั่งขืองลูกค้าต่างประเทศเพิ่นสั่งเพิ่นสั่งหลาย
ม เตี้ยนึกว่า บ่
อืมก็เลยไปซื้อของน้าแต่มันในรถแบบว่าได้เบิ่งข่าวว่าซั่น
นึกว่าสิสั่งเงินเหรียญไปให้เขาเจ้านับ
ฮะ ว่า
ป้า
เออ
ป้า
อันบ่คันว่าเรื่องนอนหลับนี่บ่ต้องถามป้าดอกเพราะป้าเป็นคนหลับง่าย
อ๋อ เจ้าเป็นคนนอนหลับทับหมอนอยู่แล้วแม่นบ่
อือ แม่นเสียงโตดังโป๊กโป๊กโป๊กอยู่ก็ข่อยได้นอนเดี๋ยวข่อยหลับอย่างเดียวเลย
เออ เออ โอ้ แสดงว่าซุมื้อนี่ก็นอนนอนหลับฝันดีคือเก่าอยู่
จะไป ฮะ ฮะ นอนหลับฝันดีอะเนาะ
จักหลีมีคนเป็นห่วงเจ้าเนาะเออ มีคนเป็นห่วงเจ้า
โอ้ย ข่อยมีคนเป็นห่วงหลายอยู่สร้างว่าแท้
เออ อันมื้อนี้เขาเจ้ามา
อยู่
เขาเจ้ามาแต่กรุงเทพเขาเจ้าสิบ่กักตัวแหน่จักหน่อยติหือ
อาเอาเอาแม่นบ่
ฮะ เอาเอาก็จังมากักตัวติว่า หรือมื้ออื่นก็สิมาหาซื้อปิ้งไก่คือเก่า
เอา แม่นบ่
จักหลิว
สมมุติหนูไปขอนแก่นได้กักโตเด้อ
ก็จังว่านั่นแหล้ว
บ่ได้ไปหอโรงเรียน
เห็นลูกเจ้าอั่นไปอั่นขอนแก่นซื่อๆก็ได้กักตัว14มื้อบ่ได้เรียนซ้ำอ้าวตายแล้ว อันนี้เขามาแต่กรุงเทพบ่หือหรือว่าข้อยข้อยก็จำบ่ได้ว่าเขาอยู่ไสเขาอยู่มุกหรืออยู่กรุงเทพ
จัก จักอยู่ไสแล้ว
เออ ก็นะครับผมก็อ่าเฮ็ดตามกติกาแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมาแต่ไสก็กักตัวเด้อเขตสีดำสีแดงก็ได้เอามันซ้ำๆกันละ
อืม
เว้ามาแล้วศูนย์ขึ้นมึบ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 กูไปหาแป้งมาทานงองกันจักบาท
อย่าจะฝ้าศูนย์แป้งบ่ได้ท่าต้องท่าแป้งซะก่อนจังสิศูนย์ได้
โอ้ยหาไง
ตรงถ้าถ้าจอดหาแป้งบ่ลูกพี่
นะ ใส่ใส่แป้งอยู่ใส่แล้วเนี่ยกูฟังมากกูมันเลยขึ้นเบิบเบิบเพราะ
แป้งมี
โอ้
ปานหุ่นใช่ปะ
อันนี้ก็บ่ได้เบิ่งอหย่างไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะทุกคน
เว้ย กูละเงิด
ถ้าจะขายของค่ะจะทำมาหากินกันเลยบ่ได้เบิ่งว่าไผอันเป็นห่วงเฮาแน่แต่ว่าฮู้ว่าคัน
สิบล้าน
ไหลฮะ
สิบล้านสามแสน
10ล้าน3 แสน
เขาสิเอาเงินมาแต่ใส่ละบัดนี้เนี่ย เอา เออ
FC
ที่แรกนั่นที่แรก
10ล้าน 3 แสนพุ่นบ่ซื้อครีมไม่หลายเด้อค่ะซื้อครีมไม่หลายตุ้ยมือนึงไงเบิดจักสองกระปุก
ที่แรกนั่น ที่แรก <laughs> เบิ่งหน้าข่อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ
อ่า
ที่แรกๆอ่ะ มันสิฟ้องเอาฝาบ้านเนี่ยบัดเนี่ย
ฮะ
อ่าแรกๆมันสิกูละเงินหลายฝาเงินไว้นี่ว่าสิเอากูจะแจ้งความไม่ให้แบบว่า ไม่มีฝาบ้านเอาบ้านนี่ก็มีฝาบ้านขึ้นมาแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้เดี๋ยวมันจะไม่มีฝาบ้านเอาตาแตกบ่มือเดี๋ยวฝาบ้านเขาก็อยู่หั่นมันมันสิเฮ็ดจังไดบัดนี้มือดีคืนดีบอกว่างเด้เอาจักสิบเอาจักห้าล้านมาซั่นว่าเอาอีหยังห้าล้าน เอาเห็นเอากำแพงเห็นกำแพงล้อมรอบว่าเอาสักห้าล้านมาซั่นว่ามือดีคืนนี้ก็เปิดบริษัทขึ้นมาเอ้าวันนี้ขอสิบล้านสามแสนโอ้โหยต่อไปนะข่อยว่านะเศร้าว่าเป็นหรอกซุมื้อนี้เศร้าว่าเป็น เดี๋ยวอันจักหน่อยมือดีขึ้นดีเขาไปออกรถได้บัดเนี่ยเขาไปออกรถนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีลดราคานะ ถ้าถ้าป้าแตนไปออกรถเบนซ์เนี่ยเขาจะอาจจะเรียกขึ้นสักยี่สิบถึงสามสิบล้านได้ แต่ว่าคันเจ้าไปคันเจ้าอยากให้ลดลงเนี้ยปะเนี่ย
ฮะ BMX บ่
เจ้า อ่าคันเจ้าจะลดลงนี่จะไปซื้อจักรยานได้นี่จากสิบล้านเนี่ยมันอาจจะลดลงก็ได้นะ
แม่นบ่ฮะ
อ้อยเขาเขาจะเรียกตามอ่าอ่าซูมือสุเวนเนี่ยเจ้าเฮ็ดอีหยังเนี่ยเขาจะเขาจะบอกเลยซูมือสุเวนเนี่ยเจ้า
ว่า
จะเห็นอย่าง
อ่า กฎกติกานะน้าแต่แนะนำแนะนำนะครับผม
ว่า
เจ้าจะไปใส่แต่งตัวดูดี แต่งตัวให้คือคนทุกข์คนยาก
อ๋อ
ส่งส่งดีๆซื้อมาละตัวละสองสามหมื่นเนี่ย จะไปเอามีดมา
กระไตตัดเลย
กรรไกรตัดให้มันขาดขาดๆอ่า
สามพัน
อ่า บาทนี่โทรศัพท์เจ้าเนี่ย อันไอโฟนไอโฟนไอโฟนไอแฟนจะไปหาใส่ใส่อันละร้อยเก้าเก้า
เอามันถ่ายคลิปเด้ของอาชีพข่อยยูทูบเบอร์
เอาก็จะให้เขาเห็นตัวนัว
แม่นบ่
เออ
อ๋อ
มันเฒ่าแล้วสายตาบ่ค่อยดีปานใดดอก
บ้านนี้เขาเจ้าเห็นใส่โทรศัพท์ 990 บาท ใส่ส่งขาดขาดเขาก็สิลดลงลดลง
เอาว่าสิไปซื้อคฤหาสน์สิได้เช่าซื้อแล้ว
ฮะ เว้ยติ
เออ
มือเอื้อนนี่มันบ่เมื่อนี่นี่ มันบ่เมื่อมือเอื้อนนี่ข่อยบอกเลยมันบ่เมื่อ มัน
ป้าสิไปซื้อคฤหาสน์แล้ว
มันสิ มันสิไปเพิ่ม
แม่นบ่
เออกูละเงิดหลาย
ถ้าถ้าให้ขโมยซะก่อนเนาะจังจังไปซื้อ
บักอันนี้นี่เด้อเข้าร้านเนื้อย่างร้านใดเจ๊งร้านนั้น
มาเที่ยวมาจัง เทคา ฮะ
สิแตกบ่เซาเป็นจักเทื่อเนี่ย บักอันเนี้ยน่ะข่อยสิบอกให้ เพิ่มเติม เพิ่มเติม กูรถงงน้ำทีแรกเอาบ่มีฝาบ้านมือดีขึ้นดีเขาเฮ็ดหัวอันหน้าเฮือน เอาสักห้าล้าน เอามานี่เขาเปิดบ่เลยสิบล้านสามแสนบ่นี่แม่โอ
มาซื้อคฤหาสน์มาสิร้านเหรอ
้ยบักนี่ อย่ามึงอย่าไปเข้าร้านเนื้อย่างเด้อมึงนี่สิแตกบ่เศร้าดินี่เติมเติมเนี่ยนะ
บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ต์บ่
อ่า ไว้
บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ต์หมองไหนเนี่ยเจ๊งหมองหันรถเนี่ย เสื้อข่อยรถซุมมือแน่นั่นสิแตกบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังอ่ะ
ยับมาอีกเลย
เดี๋ยว ถ้ารู้ว่า
มาเห็น
ถ้ารู้ว่าจะจะสร้างคฤหาสน์นี่นะโอ้ยข่อยบอกเลยมันบ่เมื่อเลยมื้อนี้เออมันบ่เมื่อเลย ได้ฟังคลิปข่อยเนี่ยมันมันมันขี่บ่เซ็ตดอดาคุณมันฟ้าวฟ้าวมันคืนได้บ่เนี่ยเราจะแจ้งความอะไรดีมันวะอ่าเสียข่อยรถบักอันเนี้ยนั่นอีหลีคันข่อยบ่ตั้งใจขับรถเนี่ยข่อย ถือรถคันนี้เสียวดาข่อยเว้ามาแล้วปัดจ้ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ฝาก
นี่แหละ
เท่านี้ละเท่านี้ละ
แป๊บนึงนะค่ะ
ซื้อครีมไม่เด้อซื้อครีมไม่เด้อ
เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็
อ่าแล้วต้องไปขายครีมนะคะทุกคน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ
ทีพีสกินเนาะ
ฝากซื้อ
ต้องได้ต้องได้รีบต้องได้รีบขายครีมแล้วค่ะรีบขายครีมเดี๋ยวไปก็จะไลฟ์สดแล้วนะคะ
TP Skin กับน้าต่ายด้วยนะคะทักไลน์ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีพีสกินนะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมนะคะ
กินป้าแตนจะสั่ง
ทีพีสกินนะคะสน.